ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เจอตัวอะไรไหม
ไม่เจอเจอแต่ปูครับเจอแต่ปูนา
แล้วน้องไม่รู้ไงว่าอันตรายนะเวลาฟ้ามาที่โล่ง รู้ไหม
ไปดูปลาครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่สระที่จะวิทย์ครับจะวิทย์จับปลากันครับ
ตอนนั้นฝนตกไหม
ตอนนั้นก็ หยุดตกแล้วครับ แต่ฟ้ายังร้องอยู่
แล้วเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่คิดครับว่ามันจะผ่าครับก็ มีคือ ผ่าลงมาก็ ต่างคนต่าง ล้มตัวครับ
นะ
ผมก็สลบครับ ตื่นมาอีกทีก็คือเพื่อนนอนตาค้างกันหมดครับ
ทั้งสองคนเลย
สองคนครับ
แล้วหลังจากนั้นนะ
หลังนั้นผมก็ ปลุกครับลองเรียกดูก็ไม่มี สัญญาณครับไม่มีสัญญาณตอบรับเลยก็ไปตาม ผู้ตามพ่อของเพื่อนมา
ไกลจากบ้านเราไหมที่เราไป
ประมาณ 800-900 เมตรได้ครับ
สระใคร
สระของพ่อเพื่อนนะครับ
คนที่สลบ
คนที่เจ็บตัวอยู่โรงพยาบาลครับ
ตอนที่ออกไปเนี่ย ฝนยังไม่ตกหนัก
ตกหนักไปรอบนึงแล้วมันก็เริ่มหยุดเริ่มเบาลงครับ
จะเตือน
ก็อยากจะบอกว่า อย่าประมาทดีกว่าครับมัน เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ เกิดตอนไหนก็เกิดได้ครับ ก็อย่าเสี่ยงดีกว่าครับอย่าออกเลยครับ
แล้วต่อไปนี้จะออกไปไหม
ไม่ออกแล้วครับ กลัวแล้วครับเข็ดแล้วครับ ตื่นมาก็ ไปหาพ่อเพื่อนก่อนเลยครับ ให้มาช่วยเอารถมาอะไรมาครับ พอดีก็มี ตรงข้ามกันกับฝั่งถนนเป็นตำรวจพอดีครับ ก็เลยขอความช่วยเหลือเขาได้ครับ
ไปเรียกตำรวจ
แต่เข้าม.3 ปีนี้เนี่ย
อืม
เข้าม.3 ปีนี้
นะครับ แล้วก็ วันที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นยังไงอะครับ
ก็ วิทย์ละไว้กันนะ
อืม
ฝนตกก็กลัวปลาจะออกนะ กลัวปลาจะออกก็ไปส่งไปดูปลาในซ่ากัน ไม่ทันถึงซ่าดีเลย
อืม
ออกไป
ครับ
ไฟติดหน้าไฟ
อ๋อ
ฟ้าจะติดหน้าตรงกบอ่ะ
เตือนประชาชนหรือว่าเด็กวัยรุ่น
ชายเองต้องเตือนกันแล้ว
เป็นยังไงบ้างอยากจะบอกประชาชนยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าโหยถ้ามีฝนตกเนี่ยอย่าออกไป
อืม
ปลา
ในโรงเรียนปิดเขาทำไมนะ
ชอบหากบหาปลา
อืม
โรงเรียนปิดเทอม
อืม
โอ้มัน ตายคาที่เลยอะ
อืม
มันไหม้หมดเลยนะเฮ้
ไม่เลยสภาพศพอะนะ
ไม่ดำเลยเหรอ
เสื้อผ้าไม่มีเลยไหม้หมดเลย
อื
เหรอ
ม
จากกางเกงในก็เหลือมาพดหน่อยเดียวต้องเอามาปิดให้
ข้างหลังอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
อืม
โอ้เห็น
แต่ไม่มีเลือดไม่มีอะไร
เลือดมีออกคูหน่อย
อ๋อ
อืม
หูข้าง ซ้าย
อืม
หูข้างเนี่ยมันขาข้างซ้ายเนี่ยลงมานิ่งหมดเลยเนี่ย
อืม
อ๋อ
จำเลย
เหรอ
จำเลย